แต่ออโต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ชอเกตวินาครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
หนุ่มสุรินทร์ครับ
แล้วพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าห้าแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรกันตัง
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาบ้าง
เคยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
น่าจะ ฝีมือครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
ที่นี่นะวันนั้นเจอใคร
ชาลีครับ
เป็นไงผล
แพ้น็อกครับ
เอาไปพลาดแพ้นอกเขาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ยกสามครับ ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบแปด
ครับ
แต่เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนัก
ร้อยสิบแปดจุดแปดครับ
เกินอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับนิดนึง ไม่มีครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
สี่ห้ากิโลครับ
อืมเราต่อยมามารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ห้าสิบ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ฝาก เชียร์หน่อยครับ
เต็มที่แน่
คนบุรีรัมย์
วันนี้เกิดไม่เกิด
ต้องเกิดให้ได้ครับ
ต้องเกิดแล้วนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมไปน้องเดี๋ยวเออเดี๋ยวนั่งนั่ง
เวทร้อยเท่าไหร่
ห้าสิบแปดห้าเก้าครับ
ห้าแปด
ขอบคุณมากครับ
สูงร้อยเจ็ดเอ็ดเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ